สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สนามข้างเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ บิ๊กซีเพชรเกษมครับ 65 นะพี่น้องเนาะ บางแคครับ นี่ครับพี่น้อง เราเคยมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามารอบที่ 2 ครับพี่น้อง นี่ ใจกลางเมืองเลยครับพี่น้องเนาะ บางแค กทม. นี่พี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่คนอะยะเลยครับพี่น้อง เฮาเล่นอยู่ระยองนะครับ เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง โอ้ เหมือนเดิมครับ สนามนี่เป็นสนามที่ตั้งยาก แต่ก็ไม่มีอุปสรรคสำหรับเราพี่น้องเนาะ ทีมบ่หลับบ่นอนเฮากำลังเดินทางมาฮอดครับ บ่าวตุ้ยก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ รถยังอุ่นๆ อยู่ครับเนาะ นี่ รถเต็นท์ รถหยังเฮาครับเนาะ นี่ รถฉาก รถลังเราก็มาแล้วครับ รถลิฟต์เราก็มาแล้ว คอสตูมก็มาถึงกันแล้วครับ รถพอยุทธก็มาแล้วครับ รถบัสเฮากับอาญาครับ สี่ห้าคันเรียงกันสับหลาบอยู่พุ้น นี่ครับพี่น้อง สถานที่ เรามารอบนั้นฝนตกหำหัว แต่ก็คนอายะเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวมาส่งเฮาครับพี่น้อง มาส่งทีมงานสาวน้อยเฮารอบแรกครับพี่น้อง ลงอีสานนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามาทัวร์นี่ 10 มื้อแล้วครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะทีมแดนเซอร์ ทีมเบื้องหลังของเรา ศิลปินทุกๆ คนนะครับเนาะ ให้กำลังใจลูกๆ แดนเซอร์เฮาครับพี่น้อง เมื่อคืน มื้อวานนี่ บอร์ดประชุมครับ ต้องขอชื่นชมน้องๆ ลูกๆ แดนเซอร์ครับ ทีมนี้ ยังบ่มีไผลง ยังบ่มีไผไปพี่น้อง ยังสู้ไปด้วยกันพี่น้อง สุดยอดบ่ครับ อยู่กันครบเหมือนเดิมครับพี่น้อง สุดยอด ผมนี่ขอปรบมือให้รัวๆ เลยครับพี่น้อง นี่ สนามนี้คนอายะ นั่นนะ นั่นนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เหลือทีมบ่หลับบ่นอนเฮาพี่น้อง เดินทางมา นี่ อากาศดีพี่น้อง อากาศดีมากตอนนี้ ฝั่งนี้จะเป็นแมคโคร รถสังกะสีก็มารอเลยพี่น้อง เอา ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ สวัสดีครับ น้องแบม ไปไหนลูก แม่ปีไม่ใช่อยู่ แม่ปีอยู่บนรถบอ หนูถือรอไหมล่ะ เดี๋ยวดูให้มา ถือถาดนะ
อยู่ไหม
ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ โอเค
ไม่อยู่ แล้วอยู่น่าจะอยู่ใต้ เมื่อกี้แม่โดมนอน พี่น้อง ส่วนทีมงานเขาก็นอน รับไปนอนครับ ทีมงานเขาก็พากันนอนอยู่พี่น้อง เอา ไปเป็นพักผ่อน น้องน้อย สวัสดีครับ นอนไป นอนไป รีบนอนเลย พักผ่อน เพราะว่าตอนมาสายๆ มาแดด ตอนสินอนยาก ล้างนอนอีก ยากอีก กินนมนอน พักผ่อน
ครับ
ถ้าว่าบ่ไหวก็ผมไปหานอน เอาสาดเลยล่ะ เอาสาดไปปูนอนอยู่ห้างเด้อ <laughs> จอยกับเย็นๆ น่ะ ไปนอนพักผ่อนก่อน ส่ำใดก็นอนก่อน พักผ่อนเต็มที่ เอา นี่ครับ ง้อหน่อยครับ ลูกชาย เอา ส่วนลูกๆ เต้าๆ พากันนอนพี่น้อง ไม่อยากกันเพิ่น นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์ไพจิตร สวัสดีครับ ใหญ่เป็นตาย้าน
สวัสดีครับ
ข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อไปแล้วเว้า ข่อยให้ยืนเว้าแน่ โอ้ย นี่พี่น้อง
ลดกล้องให้ดีครับ ลดกล้อง
กินข้าวไป
กินแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
บัดนี้มีแต่สิบรรทมเลยเนาะ บรรทมนอนนะบัดนี้เนาะ
ปีไปแล้วครับ
โอ้ย บ่ต้องห่วงจ้ะ รอบนี้เรามารอบที่สอง
รอบที่สองแล้วครับ
รอบนี้อากาศดีปลอดโปร่งสบาย
ปลอดฝน ปลอดฝน
เมื่อคืนนี้ โอ้ อาญาได้คนเนาะ เมื่อคืนนี้
อาญาคือเก่าครับ เมื่อคืนว่า
ถืกไปปล่อย ถืกไปปล่อย ฝนก็ไปปล่อย
ฝนก็มากวน
สถานที่มันเป็นอะไรหยังก็เพิ่นพาเนาะ
ครับ มันก็บ่มีอุปสรรคสำหรับเฮาครับ ชิวๆ สบายๆ เอ้า
สบายๆ ครับ
พักผ่อนนะพ่อใหญ่เป็นตาย้านครับ ครับ พี่น้อง เอ้า ส่วนอันนี้ก็บ่อยากอันนี้เพิ่นครับ เพิ่นพากันลักมานอนก็บ่อยากถ่ายมุมนี่ครับ มันบ่สวยงาม บ่ไหนเกรงใจเพิ่นนี่ครับ ก๊อกไหลไปน่ะ ไหลไม่ไหลต้องรีบกรอกน้ำไว้เนี่ย นี่ครับ สวัสดีครับคุณแม่ ขอบคุณหลายๆ นะแม่หนุ่ยที่เตรียมน้ำเตรียมในไว้ให้ลูกให้เต้าอาบ
เชิญค่ะ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
<laughs>
แต่ละมื้อจักสิหาน้ำใส่มาให้
เนาะ มื้อนี้
ตอนนี้เขาก็ไล่นี่จักสิไปไสเนี่ย
เอาเขาให้ย้ายเหรอ
เขาบอกเป็นที่ของแมคโคร เขาไม่ให้จอด
อ้าว รอบที่แล้วทำไมเราจอดได้อะ
ไม่รู้
อีหลีนี่ อ้าว รถบัสก็บ่ให้จอดบ่
ไม่รู้แล้ว เขาบอกตั้งแต่มาถึงแล้ว
อ้าว
เออ เขามีแต่รถเกต
โอ้ มุกเขาท่าเว้ย หมู่แมคโครฮู้จักแต่รถเกต เออ คัก <laughs> ให้หาหม่องจอดกันเถอะ
คือถ้าจะไล่ยังไงให้ฉันนึ่งข้าวเสร็จก่อน
นี่ยังห่วงลูกห่วงเต้า โอ้ย สุดยอด
ไม่ใช่ ห่วงเจ้าของ
อุตส่าห์บอกให้ดูดี ห่วงเจ้าของ โอ้ย
บ่ชอบดูดี
เอา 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 นึ่งข้าว
เอาความเป็นจริง
เฝ้านึ่งกัน นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
เอาไปลักน้ำเขากับห้องหัน
มาสร้างว่า บ่ได้ลัก ยืมซื่อๆ เดี๋ยวมันชาติหน้าสิไปคืนให้ โอ้ย ติดคนเหือฟด
สิได้ไปใส่
ก๊อกนั่นก็บ่ไหลเลยว่ะ มันยากอีกเนาะ เดี๋ยวก็ยากอีกเนาะ โอ้ย นี่แหละ เข้ามากรุงเทพฯ ไทยเนี่ยมันเป็นนั่นนี่แหละ ภาคกลางกันนั่นนี่แหละ พี่น้องเอ้ย หยังก็เป็นเงินคำ ลำบากกากรรม ที่ว่าจังไหน
แต่ว่ายังไงก็ช่างให้ค่อยนึ่งข้าวแล้วก่อน
ตัวกับว่าเรื่องบัตรได้บัดนี้ เรื่องบัตรจอดรถได้บัดนี้ โน่นนี่นั่นอีกได้บัดนี้ เอา เอาคือว่าได้เต้นใหม่แล้ว
โอ้ สิมากางยังไง มันบ่ทันเป็นทางการ ก็พับอีกตัวบัดนี้เก็บอีก
ครับ กางแล้ว
ใส่รถอีก
ก็บอกขอเห็นไหมนี่ หนูกางเต็นท์แล้วนี่มันยากนะ บอกกว่าจะเก็บได้วะนี่ เออ ต้องขนนงขันน็อตนะครับ สวัสดีครับ เอมมี่ครับ เอาไปใส่ล่ะ คือบ่เห็น โอ้ อยู่พี้เนาะ เวลาบอกให้ยืนเว้านำแหน่ ยืนละที เซาแล้วบอก คือว่ายุงกัดยุงกัดหน้า เซาแล้วเนาะ ดีแล้ว ดีขึ้นหลาย ที่จังได๋บัดนี้ ที่ไปตั้งไสบัดนี้ ก็พูด มารอบที่แล้วเขาก็ตั้งนี้เนาะ แม่เนาะ แม่ตั้งนี่ชิวๆ เลย
รอบนี้เขาก็บ่ให้ตั้ง
จังหวะฟังไปเด้อ เอา ถ้าเบิ่งเดี๋ยวผู้จัดเพิ่นก็มาดอก เฮ้ย เออ อยู่ไส ปลาอยู่ไส เดี๋ยวสิว่าฟังเขาจังหรือเปล่า เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องออมแอมนะครับพี่น้อง ฝากไปเบิ่งเพลงกุลสไตล์หมอลำพี่น้อง ดันๆๆๆ ปังๆๆๆ พี่น้อง เอา และที่สำคัญคือเป็นกำลังใจให้แม่นุ้ยนะครับพี่น้องนี่ มันยากพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ